สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้ผู้ข้าเสถ่ายทำคลิปสุดท้ายแล้วพี่น้องที่ในมือเนาะ ขาสิมือได้เห็นถ้ำอันนี้ หินนี่กระปานเพิ่นยอมมาตั้งไว้พี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกันเนาะผู้ ปานแล้วเอามายอมมาตั้งไว้ได้ ปานเพิ่นเอามาตั้งไว้ เป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเอ้ย มิ่นๆแท้ผู้ หินก้อนนี้ก็ได้ เป็นแปลกๆพี่น้องเอ้ย มิ่นๆเลยล่ะ อันนี้ก็คือห้วยสีโฮ สีโฮสอง สะพานสองพี่น้องเอ้ย แต่หม่องนี่เทงขึ้นมานี่เป็นโขดหิน เป็นถ้ำแบบนี้ได้พี่น้องเอ้ย หม่องนี่ก็เป็นเหลื่อมๆ หม่องนี้ได้ เป็นเหลื่อมๆ
โอ้ คักครับ
อันนี้ก็ถ่ายอ้อมแล้ว อ้อมถ้ำเพิ่น อ้อมหินนี่พี่น้องเอ้ย มันเป็นแบบนี้ได้ ทางเทิงก็ได้
งาม
มันนี่เลยถ่ายทำให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งเนาะ มันเป็นแบบนี้หิน มาเห็นก็หม่องใดแปลกๆ ผู้ข้าก็ถ่ายได้ ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ถ้ำมันเป็นแบบนี้ หม่องนี้มันเป็นแบบนี้เลยพี่น้อง หินเสียบเงิบเป็นนี่พี่น้อง หินคู่พี่น้องไอ้นี่ หินแฝดเขาเว้า นี่ หินสองก้อนนี่คล้ายๆกันพี่น้องเอ้ย คล้ายๆกันนะ นี่ หินคู่เลยแหละพี่น้อง
เอาอะไรมาลอง
เป็นหินคู่เลย แล้วแม่นก็สองพี่น้องเด้อ อยู่นำกันในหินนี่
เป็นหินคู่เลย
หินสองพี่น้องเด้อพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ได้
หินคู่ครับ
พอสิเมือแล้วมาเห็นหินอันนี้ก็เลยถ่ายทำหินนี่พี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ในใต้ลงไปก็มีถ้ำอยู่ได้ โอ้ หก มันหก ผู้ข้ายังบ่ลงไปอยู่ อยู่หลังถ้ำนี่ก็ ในในก็ไปก็เบิ่งโขดหินเป็นถ้ำอยู่ได้ หากบ่ลง มันหกพี่น้อง ต้นหน้าก็ที่ต้นไม้ไร่ที่ลาบอยู่ นี่ทั้งเทิงได้หลังถ้ำได้นี่ ตอนผู้ข้าถ่ายขึ้นมานี่เนาะ หินแฝด หินสองพี่น้อง เสื้อนี่หินสองพี่น้องพี่น้องนี่ ท่านผู้ชมนี่ แล้วหินมันหิใกล้ๆกัน มันทรงเดียวพี่น้อง ก็ว่าหินสองพี่น้อง หม่องนี่
งามไปอีกแบบครับ
ลุงผู้ข้าก็ยังเว้าอยู่ หินนี่แปลกๆ เพิ่นเว้า ผู้ข้าแล้วเว้าหินสองพี่น้องแล้วนี่ แม่นอะไรก็อ้ายกับน้องแล้วอยู่เดียวนี่
เหมือนเราขึ้นมาตั้งเลยนะครับ เหมือนยกขึ้น
คล้ายๆครับ
ไว้
คล้ายๆกับเขาเอามาตั้งไว้เฮียงเดียวพี่น้องเอ้ย หิน
เหมือนยกขึ้น
เบิ่งได้ก็คืออันคือคือคือก็ยานอวกาศคือในหนังไว้ง่ายสวยๆปานยานอวกาศพี่น้องเอ้ย นี่คือธรรมชาติสร้างมาเนาะพี่น้องเนาะ ป๋าทองคำพามาเบิ่งได้ เจ้าอยู่เฮือนนั่งเบิ่งทีวีอยู่กินข้าวก็เห็นได้ บ่ต้องมาก็เห็นพี่น้องเอ้ยหินแปลกๆหินแปลกๆของในชนบทหมู่บ้านตำบลเนาะภูเขาป่าไม้ในตำบลอำเภออำเภอเต่างอยเนาะตำบลนาตาล จังหวัดสกลนครเนาะของบ้านนาอ่างบ้านนาอ่าง สะพานสองสะพานสี่โหสองพี่น้องเอ้ยนี่เป็นหินแบบนี้ เป็นกระเทิบแบบนี้
จัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ
ก็จาก
ครับ สวยงาม
จากถนนเข้ามานี่ก็บ่ไกลเด้พี่น้องเอ้ยย่างมานี่ก็ประมาณ ประมาณสี่ร้อยเมตรพี่น้องประมาณนี้บ่เกินนี่หินแปลกประหลาดนี่ก็ได้ทางหลังถ้ำถ้ำสงบแม่นฝนตกก็พอเซาได้อยู่ พอซนได้อยู่พี่น้องเอ้ยทางเทิงนี่ก็ต้นไม้หินบูดโอ้หากบ่มีไผมาเอาไม้เอาตอกเมื่อเฮ็ดหยังคันนี้ได้พี่น้องเอ้ยทางแถวนี่บ่มีไผเอาไม้ทำลายหมู่ไม้ได้ต้นไม้ก็ยังเบิดพี่น้องเอ้ยผมต้นไม้บ้านเฮาก็ได้บอกว่าไม้งามยังเบิด
สวยงามมากเลยครับ
จะเป็นภูเขาโล้นนี่คือสิยากๆอยู่พี่น้องเอ้ย
แปลก
เขาเจ้าอนุรักษ์ไว้อยู่ คนท้องถิ่นแถวนี้เขาเจ้าบ่ได้ตัดไม้ทิ่มเด้บ่ได้ลักแล้วไม้ไปเฮ็ดให้นี่ยังเมื่อได้ไม้ก็ที่จริงก็ใกล้ทางดำใกล้ทางดำใกล้ทางแดงอยู่ไม้เบิดเป็นของชนบทของบ้านอ่างตำบลนาตาลเนาะอำเภอเต่างอยหินแต่ละหม่องแต่ละหม่องมันก็แปลกๆเลยพี่น้องเอ้ยไปแต่ละที่ที่ผู้ข้าไปมานี่วะ
เหมือนเอาหินไปตั้งไว้นะครับ
หินนี่ผู้ข้าตั้งชื่อแล้ว หินสองพี่น้องพี่น้องเลยนะฉายาเพิ่นหินสองพี่น้องอะไรก็จบคลิปพอสำนี้เด้อพี่น้องเด้อใกล้เวลามือแล้ว